วันนี้เราจะพามาดูก้ามปูนะคะ เริ่มจากไซส์เล็กสุดนะคะ ก้ามปูสีเงินนะคะ เล็กสุดนะคะจะเป็นไซส์5คูณ10นะคะ5คูณ10เราจะขายอยู่ 20 ชิ้น 20 บาทนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะลูกค้า นี่นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นก้ามปู6คูณ12นะคะ สีเงิน6คูณ12ตัวนี้เราขายอยู่ 10 ชิ้น 20 บาทนะคะ นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นก้ามปู8คูณ15นะคะ ไซส์8คูณ15จะประมาณนี้นะคะลูกค้า เราจะขายอยู่ 10 ชิ้น 30 บาทนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นไซส์10คูณ16นะคะ10คูณ16เราจะขายอยู่ 10 ชิ้น 30 บาทนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะลูกค้า แล้วก็ต่อมาจะเป็นไซส์สุดท้ายนะคะ ไซส์ใหญ่สุดจะเป็น 10คูณ21 มิลนะคะ 10 ชิ้นเราจะขายอยู่ 30 บาทเหมือนกัน อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่สุดของทางร้านนะคะ เราจะมีทั้งหมด 5 ไซส์นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ